ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองเย่ เอาละ วันนี้เราจะมาเล่นแมป นี้กันนะครับเป็นแมปที่มีชื่อว่าแมป DOOR นั่นเองเว้ ปรบมือ สุดยอด ซึ่งแมปนี้นะ ก็จะให้เราเอิมข้ามประตูไปเรื่อยๆนะครับและเวลาข้ามประตูก็จะ มีสัตว์ประหลาดคอยไล่ตาม โอ้ดูผมข้ามสะพานมาอยู่โรงแรมไม้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดิสะพานไม้หักเลยอ่ะเห็นยัง อืม มีเจ้าของโรงแรมไหมเฮ้ยอะไรอ่ะ เจ้าของโรงแรมเหรอเนี่ย ฮัลโหลครับขออาหารหน่อย ขออาหารหน่อยครับ มีอาหารไหมครับ เราไม่มีอาหารให้แก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรพูดได้ด้วยน่ากลัว ผมไปดีกว่าน่ากลัวจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ากลัว ขึ้นลิฟต์เลย โอ้ยทำไมผมอยู่ข้างนอกลิฟต์แบบนี้ ทำไมผมอยู่ข้างนอกลิฟต์ เอ้ยเพื่อนรอฉันด้วย หนึ่งนาทีต่อมา กำลังลง ลิฟต์กำลังขึ้น ลิฟต์กำลังขึ้นครับ เย้เพื่อน ฮัลโหลอ้าว สวัสดีเจ้าเพื่อน โหเดี๋ยวดูเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งด้วยอ่ะ แบบนี้ต้องดูยากดี สวัสดีเพื่อนโหดูลิฟต์ ลิฟต์ดูหรูหรูหรา ชอบกลชอบกล มา มาเลย ที่แรกผมก็รู้เลยว่ามันอยู่ที่ไหนกุญแจ เปิด โอเคเปิดเรียบร้อยเพื่อนเปิด มีของไหมเพื่อนลิ้นชัก ไม่มี เพื่อนเจออะไรไหม ต้องเปิดเสียงดังหน่อย มันมีคำเตือนนะครับ อย่าเปิดเสียงดังเกินและคือมันเสียงดังด้วยไงเกมนี้เกมดอ แมปที่มีชื่อว่าดอนั่นเอง เอ๊ะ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  อยู่ไหนเจ้าสัตว์ประหลาดข้าไม่กลัวแกหรอกเอ้ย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 เงย อยู่ไหน อุ้ยมืดจัง ไม่มี เฮ้ยแอบใต้เตียงได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเพื่อนเจอกุญแจ ฮะ แอบก่อน โอ้โห ไปไป ไปเลยไปเลยเพื่อนไปอ๋อเพื่อนตาย อ้าโห นั่นคือห้องเมื่อกี้มืดมากเลยนะ เหมือนมันจะมีตัวอะไรไล่ตามเรามา เรื่อยๆเรื่อยๆนี่เพื่อนฟังเราหน่อยฉันไม่ฟังแกหรอกจะเซอร์ โอ้ด่าเราเฮ้ย ห้องมืด เฮ้ย เฮ้ยเจอประตู โอเค เฮ้ย ตัวอะไรวะ <laughs> ตัวสควิด น่ากลัวจะตายอยู่แล้ว เมื่อกี้น่ากลัวมากๆเลยดิ เพื่อนเพื่อน มา เสียงเมื่อกี้เลย อ้าว ตายแล้วเนี่ย จะตายแล้ว ตายแล้ว ตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้หน้าโคตรหลอนเลย เออห้องมืด ห้องมืดมองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยเฮ้ย มองไม่เห็นอะไรจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สควิดโผล่มาตอนนี้นี่หลอนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ากลัว มีทางออกไหม มีทางออกไหม โอเค มีอะไรไหม เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย